ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากหรอกนะจะ say it ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิด Make it happen, make it happen, make it happen, yeah. Hey baby มองกันจริงเด้จะมองก็มองดีๆเด้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉัน คุณครูแองจี้ในรายการ ภาษาไทยไม่ยากเลยอะ แหล่งรวมความรู้คู่ความบันเทิงทางภาษาที่จะพาคุณไปหาพร้อมได้สาระ วันนี้ขอเสนอความรู้เกี่ยวกับสระออกค่ะ สระออกเกิดจากรูปสระที่เรียกว่า ไม้หน้า ลากข้าง และวิสัญชนี การเขียนสระออกนะคะ จะเขียนไว้ด้านหน้าและด้านหลังพยัญชนะเสมอค่ะ สระออกนั้นเมื่อนำไปผสมกับพยัญชนะจะออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นผสมกับเสียงออกค่ะ เช่นคำว่าเกาะ เงาะ เพาะ
ไม่ต้องปิดคำว่ารักไม่อยากหรอกนะจะ say it ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิด Make it happen, make it happen, make it happen, yeah. Hey baby มาดีๆเด้ก็เอาให้มัน
เราลองไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยเสียงสระออกกันนะคะคำนั้นคือคำว่า เจาะค่ะ
ต้องปิดถ้า
เจาะ
แต่คิด
อ่านอย่างนี้นะคะ จอ ออก เจาะ
I wanna know.
อีกครั้งนะคะ จอ ออก เจาะ จอ ออก อ่านว่า เจาะค่ะ
Got me higher than the ceiling when you all up in the building and you looking like
สำหรับประโยคตัวอย่างที่ดิฉันจะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ คือประโยคที่ว่า เกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกัน อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง
เกิดมาเป็นชาย ถ้ามัวอายกัน อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง ขยับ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 เข้ามาสิ กระแซะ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 เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามาสิ กระแซะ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 เข้ามาสิ
สำหรับวันนี้รายการภาษาไทยไม่ยากเลยอ่ะ และดิฉันคุณครูแองจี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับดิฉันได้ใหม่ทาง Thaieasy Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจาะไข่แดงตื่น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 
Not just say it.
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิด Make it happen, make it happen, make it happen, yeah. Hey baby มองกันจริงเด้จะมองก็มองดีๆเด้ Hey baby come closer เข้ามาอีกนิด